Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าผมนะทุน 1,200 เจอแบบนี้ก็ต้องมาเดาทางกันหน่อยผมนะรู้สึกว่าช่วงนี้ไพ่คู่มาดีจัดเห็นไหม ไพ่คู่แม่งมาดีว่ะเฮ้ย และแม่งส่วนมากไพ่คู่นะตัดเปลี่ยนพอเจอจุดไพ่คู่แล้วตัดเปลี่ยนเห็นไหมสังเกตเห็นไหมสองไม้เลย อุ้ยว่ะเฮ้ย น้ำเงินว่ะ มันจะยังไงวะเนี่ย เงินไหลสาม แม่งในใจชอบแดงว่ะ จัดแม่งแดงเลยอะ แล้วแม่งดูสามเกอล่างนะสังเกตไหม สามเกอล่างแม่งอะไรว่ามันเด่นแต่ด้านแดงวะเห็นไหมแดงเลยอะแดงเผือกเลยแต่ว่าไอ้หัวเรื่องความเป็นจริงนะดูโรดแมพดีน้ำเงินล้วน โอ้โหมันยังไงกันวะ มา ปั๊บเข้าไป8แล้วต่อด้วยอะไรเพื่อนเอาไพ่คู่แตกเสยเอาแล้ว ยังไง ยังไงเพื่อนยังไงเรียบร้อย7-6สวยงาม ไพ่คู่มาดีเว้ยแม่งเปิดแรกไพ่คู่ล่อมาเลยว่ะ เปิดแรกขยับมาอยู่ที่ 2,550 เลยนะจ๊ะ จุดไพ่คู่ตัดเปลี่ยนเชื่อมัน เราต้องย้ายข้างเราต้องย้ายข้างมาเป็นด้านน้ำเงินละเห็นไหมผมจะลองตามแม่งดูบางทีมันเป็นจุดที่มองข้ามไม่ได้นะไอ้จุดไพ่คู่นะ แต่มันก็ไม่ถึงขั้นว่า 100% หรอกมันก็มีบางครั้งบางคราวคุณผู้ชมนะ มา จุ๊บมาหนึ่งทีก่อนเลยแล้วยังไง จุ๊บแล้วสี่ <laughs> จุ๊บแล้วสี่4 4เป็น8เรียบร้อยโดน นี่ไงล่ะชอบสี่จุ๊บปั๊บสี่ไปครับผมนะเรียบร้อยไหมล่ะ <laughs> 4 2 ดอก <laughs> เอาเฮ้ยเอาเรื่องนะ แต่แม่งตอนนี้มันประเด็นสำคัญคือแม่งตัดเปลี่ยนมา4รอบแล้ว ไพ่คู่ตัดเปลี่ยนไพ่คู่ตัดเปลี่ยนไพ่คู่ตัดเปลี่ยนอันนี้แม่งต้องตัดเปลี่ยนอีกแน่ลองดูดิเชื่อมันต่อ มันพาเราบวกแบบนี้ก็ต้องเชื่อมันแหละ ยังไม่อยากสวน แต่ใจจริงแม่งก็อยากลงน้ำเงินสวนลงมาต่อนะเพราะว่าจุดไพ่คู่ตัดเปลี่ยนนะแม่งมา3รอบแล้วเห็นไหม มันเป๊ะมา3รอบแล้วไอ้รอบที่4มันจะเป๊ะเหรอวะถ้าเป๊ะก็ดีอะ มา4แต้ม เรา0ว่ะเฮ้ยแม่ง4อีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยน้ำเงินจริงด้วย อุ้ย4 4มาดีว่ะมันใช้ไพ่กี่ตลับกันวะเนี่ยไม่4มันเยอะจังวะ ตอนนี้อยู่ 5,200 โอ้โหแม่งเกินคุ้มนะตอนนี้ก็ถือว่าเกินคุ้มอ่ะ จะตัดไม่ตัด <laughs> จะเอาแม่งตัดให้ได้เอา โอ้ไพ่คู่แม่งต่อกัน3ตาติดเลยว่ะ ถ้าไปถูกด้านนี่แม่ง3ไม้พอได้เลยนะ มา ป๊าบ8อีกแล้วอย่าป๊อกเลยเพื่อนใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงมัน1แต้มแล้วเรา3สวย บวก3มัน827เอา โอ้โหเอา10,000เดียวพอมาทุน1,000เดียวนี่มา ทุน1,000เดียวนี่เอา10,000พอตอนนี้อยู่ 9,000 ละ 9,087ท่านผู้ชมนะถ้าไม้นี้เราบวกนะพอเลยทะลุเป้า ได้10,000แน่นอนเอาแค่นี้แหละเอาแค่แตก10,000พอ ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชมนะถ้ามันไม่โดนจริงๆมันกดไม่ได้ก็ต้องหนีอะ ได้กำไรเท่าไรต้องเอาอะ มา จุบแล้วจะ4อีกหรือเปล่า4มันหลายรอบแล้วนะพูดถึง4อะแล้วแม่งมา4 4หรือ4เบิ้ลนะ มาดิ3ต่ออะไรเอ้ยบอดสวยเรา1แต้มบอดไปบอดไปบอดอุ้ย3แต้มเพื่อนกินได้เรียบร้อย7-3โดน 1,700 แตกหมื่นเรียบร้อยผมนะก็สรุปว่าทุน 1,000 นะผมนะก็แตก 17,787นะผมนะก็พอละพอแต่หอมปากหอมคอผมนะได้แล้วควรหนีควรเลิกผมนะอย่าไปเล่นนานนะบอกไปก่อนเดี๋ยวจะว่าไม่เตือนนะผมนะผมก็ไปละเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ